เนื้อสเต็กจากกำนันเคียงครับวันนี้ทำสเต็กกันครับง่ายๆเลย มีพริกไทยดำมีเกลือ โรสแมรี่ เท่านั้นก็พอครับ โรสแมรี่เรา จัดหามาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปทำกินกันครับ จุ่มน้ำมันมะกอกไปเลยนะครับ ฉ่ำๆทั้งสองด้านเลยครับ ต่อไปใช้เกลือนะฮะ เกลือแล้วก็พริกไทยดำ เกลือนะครับ ตามด้วยพริกไทยดำ ทั้งสองข้างเลยนะครับ กดให้เข้าเนื้อครับ ฉ่ำไปด้วยพริกไทยดำ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะครับเพื่อนๆโอเค ทิ้งไว้10นาทีครับ10นาที ตอนนี้เนื้อก็ได้เกิน10นาทีแล้วเราก็มาวอร์มกระทะให้ร้อนนะครับ เรียกว่า สักประมาณ80 ถึง 100 องศาครับกระทะ เอาให้ร้อนเลยนะครับแล้วค่อยเอาเนื้อลง อุณหภูมิของกระทะนะครับตอนนี้ ร้อนเกือบได้ที่แล้วครับ ผมก็จะหรี่ไฟลงเล็กน้อยขณะที่เอาเนื้อลงนะครับ ด้านละประมาณ 7 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมหรี่ไฟลง จากที่เมื่อกี้นี้ตั้งไว้ประมาณ 80-90 องศานะครับ กดเนื้อให้สัมผัสกับกระทะเท่าๆกันเลยนะครับเพื่อนๆ กลิ่นหอมครับ โรยโรสแมรี่ลงไปเล็กน้อยครับเพื่อนๆ อยู่ป่านะครับตอนนี้เรา ทำสเต็กอยู่ในป่ากัน กลิ่นหอมมากครับเพื่อนๆ มีพริกข้างบ้านข้างสวนของเรา7 นาทีแล้วเดี๋ยวผมจะลอง กลับด้านดูนะครับ โอเค พริกเขียวปักษานี้เผ็ดมากนะครับเผ็ด ที่เรากินกับแหนมนะฮะ วันนี้เรามากินกับเนื้อ พริกจะสุกก่อนนะครับเดี๋ยวผมคีบพริกออกก่อน ตอนนี้เนื้อเราเอาขึ้นจากกระทะแล้วนะครับแต่เราจะทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีก็คือให้น้ำอยู่ในเนื้อนะครับ ได้ กระจายไป ทั่วๆของก้อนเนื้อ เพิ่มความฉ่ำนะครับเราจะยังไม่หั่นในตอนนี้ สีสวยครับกำลังดี สุกพอดีครับเพื่อนๆครับ กลิ่นหอมมากครับ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆสเต็กเนื้อ จากฟาร์ม กำนันเคียงครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ เมนูสเต็กอาหาร ของเป็นเอกเรื่องเที่ยวก็สามารถที่กด Subscribe ครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับเป็นเอกเรื่องเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ